วันนี้เรามางาน j u r s s s i c w ดี l d e x p e เ i e n c e เป็นนิทรรศการประสบการณ์เสมือนจริงขนาดใหญ่ที่ดึงแฟรนไชส์ภาพยนตร์ Jurassic World มาสู่โลกความจริงโดยมีทั้งในราเสาเคลื่อนที่จริงฉากโซนต่างๆที่จำลองโลกจู a ลสิกเรามาวันธรรมดาก่อน4โมงเย็นช่วงออลพีกราคาตั๋วผู้ใหญ่คนละ769บาทสามารถจองผ่านออนไลน์หรือมาจองที่หน้างานก็ได้ ภายในก็นจะตกแต่งด้วยตีมจุลสิท์แม้กระทั่งในห้องน้ําก่อนเข้าง,งานเราก็เจอจุดกําเนิดของไดนโนเสาร์เป็นจุดเริ่มต้นของจุลสิ์ปาร์คเลยทีเดียวแหละจากนี้เราก็จะพาไปเที่ยวด้วยกันนะ Really? Are everyone Can I ask you again? I excited? Yeah! will Isla Island to is Yeah! ferry captain speaking This is Jurassic World. All right, everyone, to no, the right. Mom and a choir. Oh, what is that? Relax, everyone. It's okay. It's just a humpback whale. In a world of giants, do another save. What is this? Everyone, non-aggressive humans, millions. But lucky for us, the scientists at Jurassic World used DNA to. เข้ามาโซนแรกก็จะเจอน้องแบคทีโอซอรัสและยังมีน้องพาราซอรโลฟัสให้เราได้รูปหัวเล่นด้วยนะม,มาจุดที่สองก็จะเจอน้องแองไทโลซอรัสน้องไปสัตว์กินพืชจุดเด่นของน้องก็คือมีลูกตุ้มอยู่ที่หางของเขา ถึงโซนนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของน้องน้องแรปเตอร์

Look, I'm having experience in Jurassic World today. You will witness the ultimate achievement in genetic engineering, the Indominus Rex. พอมาถึงจุดนี้เจอ Indominus Rex เป็นไดโนเสาร์ลูกผสมที่ถูกสร้างขึ้นในภาพ,พยนตร์จุราสสิกภาค ที่เก็บไข่ไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆไว้ที่นี่โอเควันค่ you go. มีของที่นั่นไปเทให้เรานดิชอปปิ้งกันโดยรวมเราว่าโอเคเลยนะไดโนเสาร์ก็สมจริงมากๆไม่ต้องบินไปต่างประเทศเขามาจาัดที่ไทยแล้วแนะนำเลยให้ลองมาดูประสบการณ์ใหม่ๆ